สวัสดี Socialcam ตอนนี้เราอยู่ที่อิชิ
เดี๋ยวไปดูคนเมากันนะคะ
มาวันเกิด ดูคนเมาสองคนคนหนึ่งกำลังเต้นอยู่
สวัสดี Socialcam
ใครก็ไม่รู้เต้นอยู่
ในห้อง ในห้องน้ำแล้วเนี่ย
สวัสดี Socialcam
ไปเดินออก
เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงเอาเหรอ
ดูดู ต่อมแป้งเมากระเป๋า
บอกแป้งเต้นอยู่หน้าอีขี้กับว่าในห้องน้ำ
เอาเดี๋ยว
ไปเปิดสิไปเราก็เดินไป
ให้อยู่ มีเราสองคนยังไม่เมานะคะ
เดี๋ยวหนูไปด้วย
เรา เรายังอยู่สภาพเดิมกัน
เรา
หนู
สองคน
ยังสวยอยู่
ด้วยหนูก็ยังไม่เมา
อีนี่ไม่ใช่อีนี่เมาแล้วไป
เดี๋ยวหนูไปด้วย
พร้อมยันยัง
รอด้วยดิ
น่ะแล้วบอกไม่เมาใครไม่เมาเลยนะ
หนูไม่เมา
มา
สันเน่ลุยน้ำ
แล้วมึงจะเหยียบบีบกูทำไม
รู้สันยี่เดินว่าเมาไม่เมาดูแค่นี้ เร็วดีแพ้ไปละเดี๋ยวไปแลกต่อเดี๋ยวค่อยมาอัพใหม่บาย